วิ่งออกไปเลยวิ่งออกไปปากเอ็มพีเลยออกเลยออกเลย
ผมชนแล้วนะผมชนแล้วนะ
ออกเลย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 ลงมาออกเลยลงมาออกไปปากเอ็มพี ออกปากเอ็มพีออกไปปากเอ็มพี
พี่มีอะไรเรียกกัน
มาดิมาดิไม่มา
พี่
ได้ไหม
พี่ กูจะโดนซ้ำกูจะโดนซ้ำกูจะโดนซ้ำเบอร์ไหนเบอร์ไหนเบอร์ไหน
กลางที่เหลือมันยิงไฟกลางเพื่อนที่เหลือมันยิงไฟกลางเลี้ยงไฟกลางเพื่อน เพื่อนนะชนรถมันด้วยนะชนรถมันเข้าวงด้วยนะชนรถมันเข้าวงด้วยนะชนรถมันเข้าวงด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่แตกได้ไงโอ้โหนาโนกูหมดแล้วไอ้เหี้ยพวกมึง เอาหน่อยดิบาง
ปืนยิงเลี้ยงเพื่อนไฟกลางเป็นปืนยิงเลี้ยงเพื่อนไฟกลาง
ไอ้เซตหนึ่งลงมาดิเซตหนึ่งเซตสองลงมาดิ
ปืนยิงเพื่อนไฟกลาง
เอาหน่อย
เพื่อนเลี้ยงเพื่อนไฟกลางนะปืนยิงเลี้ยงเพื่อนไฟกลางนะ
เอ็มพีหน่อยกระจายเอ็มพีหน่อยกระจายเอ็มพีหน่อย
เอามัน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 เพื่อเชียร์มันดิเอ้ย อย่างเงียบอย่างเงียบ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เปิดมาหน่อยเปิดมาหน่อยเปิดมาหน่อย ตายเฮียเล่นกันเล่นกันได้ชูโบชีดี
พวกที่มันแอกอะด่ามันด่ามัน
คุยอะไรคุยอะไร
เอาหน่อยเอาหน่อยไหวไหวลงมาเยอะๆลงมาเยอะเล่นตรงกลาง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 เยอะกลางลงหน่อยน้องเล่นตรงกลางเยอะลงเพิ่มลงเพิ่ม
ลงเพิ่มหน่อยลงเพิ่มหน่อยลงเพิ่มหน่อย
ลงเพิ่มหน่อย
พี่ฝั่งอันนี้ของ
มึงจับพวกมึงเลยดิ
เพื่อนตายนะลงมานะเพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยใครเพื่อน
โอ้ยิงเลี้ยงกูหน่อยกลางไฟเนี่ย
กูจะพังนะบอกก่อนนะ
เฮ้ย
ให้ก่อนนะยิงให้ก่อนนะปืนยิงก่อนนะ
อยู่พี่ยิงให้อยู่ดี
เอากระจายเอ็มพีกระจายเอ็มพี
เฮ้ยยิงให้ยิงให้
ศพเพื่อน
ตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
เอาหน่อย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 ชุบเพื่อนอ่ะชุบเพื่อนอ่ะเอาหน่อยดิ
ศพออกไปดึงศพออกไปดึงศพ
หน่อยถือศพหน่อยมึงถือศพหน่อยเอาปืนเล่นปืนถือศพหน่อยเล่นปืนถือศพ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 ปืนถือศพปืนถือศพ
ไฟเขียวนะถือศพมาฝั่งไฟเขียวนะ
พี่ผมไปไม่ทันไปเก็บมาไหนพี่เนสไปเก็บมาไหนพี่
ปืนถือศพหน่อยปืนถือศพหน่อยเนี่ยมันมาชุบเพื่อนแล้ว
เฟสสองเฟสสองนาโนนาโน
ไฟเขียว
นาโนดินาโนดิ
ไฟเขียวพุทธานะไฟเขียวพุทธานะไฟเขียวพุทธา ศพมาไป
ถือศพด้วยถือศพด้วย
ปืนไม่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเลกูว่าง
มึงมาฝั่งไฟเขียวดิฝั่งไฟเขียวฝั่งไฟเขียว
ไฟเขียวพุทธาถือศพมาไฟเขียว
ตายฝั่งไฟเขียว
ศพมาได้ไฟเขียวไป
เอาเอ็มพีมากระจายเอ็มพีกระจายเอ็มพี ถือศพมา ถือศพมาฝั่งป้ายเขียวโหลถือศพถือปืนมาฝั่งป้ายเขียว
ตายเพื่อนพี่ยูตายพี่ยูตายพี่ยู
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งโดนยิงอ่ะมันอยู่ตรงนี้เยอะเกิน มันโดนยิงฟรีว่ะผมจะไปเผารถ เอาหน่อยดิมาเอาศพหน่อยน้อง น้องมึงเอาศพหน่อยดิ ด้านหลังมึงเห็นศพไหมน่ะน้องศพศพศพ ศพศพ เห็นศพไหม
ดึงศพ
เห็นศพไหมเฮ้ยมึงชบก่อนดิ โอ้โหมึงจะเล่นอย่างเดียวเลยนี่
รีเพื่อนอยู่ไหนรีเพื่อนอยู่
ตายเขียว
ไอ้เอ็มพีตรงเขาหน่อยมึงเห็นว่าปืนเขาเต็มเลย
เป็นปืนหรือเป็นปืนนะมันนี้
ถือปืนถอย
เฮ้ย EMP หน่อย EMP หน่อย
หน้าโรงพยาบาลตรงที่เราออกมันมีนะ
EMP บนเขาเพื่อน EMP บนเขาเพื่อน EMP บนเขาเพื่อน EMP บนเขาหน่อย
เฮ้ยมาตรงหน้าโรงพยาบาลตรงที่ออกหน่อยปืนมันเยอะมึงมาล้วงปืนมาหน่อยดิ
EMP บนเขาหน่อย EMP บนเขาหน่อยเพื่อน EMP บนเขาหน่อย EMP บนเขาหน่อยบนเขา EMP หน่อยเพื่อนตบน้ำแล้วถือไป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 
ข้างหลังข้างหลังเพื่อน
เฮ้ยมึงมาด้านหลังหน่อยหันด้านหลังหน่อยหันด้านหลังหน่อยปืนมันเยอะเห็นไหมปืนมันยิงฟรีปืนมัน on foot ปืนมัน on foot มึงกลืนแล้วปืนมัน on foot
ไม่ทำหน่อยพี่ขอทำหน่อยพี่คะ
ปืนมัน on foot เอามาหน่อยดิปืนมัน on foot เฮ้ย
EMP เพื่อนหน่อย
ถือตัวไปถือตัวไปถือตัวไป
ปืนมาบ้านหน่อยปืนมาบ้านเราหน่อย
ปืนมัน on foot น้องปืนมัน on foot มึงเอามีดล้วงหน่อย
สวยสวยมึงชนไฟฟ้าพวกมึงหน่อยดิ
มาที่ผมคนนึงที่ผมคนนึงมาที่หน่อย
ปืนมาบ้านเราหน่อยปืนมาบ้านเราหน่อย
กูหล่นนะ
เหี้ย47ชนกูทำเหี้ยน่ะ
สวยสวย
ไม่ต้องเล่นเฮีย
วินรับออกมาเลยวิน
แก้ปืนหน่อยแก้ปืนหน่อยยิงให้หน้าไฟหน่อยยิงให้บ้านเราหน่อย
มาที่ผมคนนึง
ไปไปใจเย็น
ปืนปืน
เฮ้ยมาฝั่งพุทธาหน่อยฝั่งพุทธาหน่อย
บอล
ไปเขียวนะกูบอก EMP ไปเขียวนะ
เลี้ยงเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยเลี้ยงไฟกลางฝั่งออกเมืองหน่อย
ฝั่งเบอร์หน่อยดิป้ายเขียวคนป้ายเขียว
สวยดึงไปดึงไป
ไอ้เหี้ยหมดมันไปไหนหมดวะเพื่อนเราอ่ะ
กูมันกลับมาได้
ไอ้พี่วันตาย
ก็ต้องกลับเล่นตรงนี้ดิทำไมมีแต่เขาวะ
ปืนมายิงฝั่ง
เป็นคนเพิ่งรถนิดเดียวเอง
คุยเลยไอ้สัสกินผมพี่กินพี่กิน
เอาพี่บอลหน่อยเอาพี่บอลหน่อย
ไอ้น้องปืนมัน
หน่อยใครมี EMP วาง EMP เพิ่มหน่อย
เฮ้ยมาเล่นที่เดียวกันก่อนเล่นที่เดียวกันก่อนเล่นที่เดียวกันก่อนเล่นตรงถนนดิ
ไหนพี่
หน้าโรงพยาบาล
กลับหน้าโรงพยาบาลกับเฮ้ยกูกลัวนะกูไม่กลัวนะหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลต้องมาเล่นตรงนี้หน้าโรงพยาบาลมาเล่นตรงนี้
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
ไม่หน้าโรงพยาบาลมันไม่ได้ต้องมาเล่นตรงนี้หน้าโรงพยาบาลไม่เอา มาตรงกูมาตรงกู
พี่ไม่ได้ไปเขียว
เฮ้ยหน้าโรงพยาบาลมาเล่นไม่ได้มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงเพื่อนเพื่อนเลยเพื่อนเราตรงนี้เยอะมึงต้องมาตรงนี้มึงต้องมาตรงนี้ปล่อยหน้าโรงพยาบาลปล่อยหน้าโรงพยาบาล20 คนยังทันอยู่โถมมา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 
ฝั่งไปเขียวมาฝั่งไปเขียวยาวส่งเข้าไปไปอย่าเอาคนเดียว
เดี๋ยวส่งเข้าไปมาฝั่งป้ายเขียวให้หมดมาฝั่งป้ายเขียวให้หมดไม่งั้นโดนแล้วเนี่ยมาฝั่งป้ายเขียวให้หมดเร็วมาป้ายเขียวให้หมดมาป้ายเขียวให้หมดรถมันยิงฟรีมาป้ายเขียวให้หมด
ฮัลโหลมันแลมโบมันยิงฟรีอยู่
มาป้ายเขียวให้หมด ยิงพี่หน่อยยิงพี่หน่อย ทีหน่อย
มีเพื่อนเราลงไปตรงแค่มีเพื่อนเราลง
มาริมโรงพยาบาลมาริมโรงพยาบาลตอนนี้จะโดนมีโรงพยาบาลมาดิ
วาง EMP หน่อยวาง EMP
ไอ้นี่ลำโพงหลังยิงที่ไม่ได้ครับ
เฮ้ยมาตรงป้ายเขียวหน่อยมาตรงป้ายเขียวเฮ้ยคนเราไปไหนหมดมาตรงป้ายเขียว มาตรงป้ายเขียว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยิงไรไอ้สัตว์ยิงไรไอ้เหี้ย
MP หน่อยกลางไฟติดปืน MP หน่อยเพื่อน
มาป้ายเขียวมาป้ายเขียวเร็วมาป้ายเขียว
ไอ้ควายกลับเหี้ยโอ้แกงแตกมึงไปไปไอ้เหี้ย
ทำไร
กลับแกงแตกมึงไปไอ้เหี้ยกลับแกงแตก
ทำไรไอ้น้อง ทำไรไอ้น้องไอ้เหี้ยตายอีกไอ้ควาย
มันแย่งกันเล่นเว้ย มันแยกกันแล้วผมสั่งให้มาตรงเนี้ยมันมีสองกรุ๊ปตรงนั้นน่ะ ตอนแรกผมก็งงว่าป้ายเขียวตรงไหนแม่งมาเล่นกันตรงเนี้ยแล้วก็มันก็กลับไปตรงนั้น
ดึงศพไปดึงศพไป
เนี่ยปืนเรามันยังฟรีอยู่น่ะ
มึงชุบมาเหี้ยไอ้ควายเหี้ยชุบมาก็ควายเหมือนเดิมไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยชุบมาก็โง่ไอ้เหี้ยชุบมาก็โง่
มึงเป็นกูเลยไอ้สัตว์
ชุบมาก็โง่ โง่ไอ้ควายควายตายตายตายเปล่าตายเปล่า
เพื่อนบุกคนเล่นได้นะเพื่อนใจเย็นนะ
มานี่มานี่มานี่มาตรงป้ายเขียวดิมาตรงป้ายเขียวดิ
เพื่อนอย่าทิ้งเพื่อนอย่าทิ้งเพื่อน
จอกลงกูเลี้ยงหลังเด็กเหี้ย
มาตมาตมาตมา คนอยู่นั่นไหน
กระจอกไอ้ควายอยากมีหมดเหรอไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย ไอ้ควายกับเหี้ยโอ๊ตแกงแตกมึงไปไปเหี้ยเดี๋ยวมึงแตกตามมันแน่ไอ้สัตว์ ไอ้ควายเหี้ยตายปะไอ้สัตว์ตายหมดไอ้เหี้ย อย่างโง่ไอ้เหี้ยควาย โง่เกินไอ้เหี้ย มาดึงศพตรงกูหน่อยดิ มาดึงศพตรงกูหน่อยดิเพื่อนเอ้ยดึงศพไป ดึงศพไปหน่อยน้อง
นอกเมืองกูมา
ดึงศพหน่อยน้องดึงศพหน่อย
มาแน่มาเพื่อนมาเร็ว
เฮ้ยพี่โชยิง
ได้เว้ยเนี่ยช็อตอย่างเงี้ยแม่งเราปืนกลางไฟเราไม่พอเว้ย
พอช็อต phase 2แม่งพอนาโนแม่งได้ไหลแล้วแม่งเราแบบเราตันผมพูดจริงๆนะ
เฟส2เอง
มันตกพอมันตก phase 2แล้วมันผมยิงเท่าไหร่แม่งก็เหนื่อยว่ะ
มาเฟีย ข้อ7
ยิงเหนื่อยจริงไปไอตอน phase 2ไอตอนที่เขาสั่งให้วิ่งมาเฮียกูยิงเหนื่อยจริง
ไปดีแล้วแล้วกูไป
ใช้คนมาเฟียข้อ7
ไม่ดีข้างๆอ่ะไม่
กูอยู่กูก็ตาย
จะได้ไม่ได้อยู่ดี
ไปว่ะกู ไปแล้วใครอยู่ก็อยู่กูไปอ่ะ
ผมว่าเราต้องซ้อมกันว่ะ
พี่ไอ้แค่ตัวข้างๆลงไปเลยไอ้เหี้ย
ไปแล้วหนีกูอ่ะ กูอ่ะปีศาจ ไอ้เหี้ยกดมาเฟียข้อ7
พี่บอลอยู่นะไอ้ที่เราไปแทงอ่ะไอ้พูดมึงกลับไปดูดิยังอยู่ปะวะ
ไม่กูรอดกูลงน้ำหนีมาแล้วกูปล่อยพวกมึงตายหานาไล่สัตว์
สวยสวยสวยพี่บอล
เอาตัวรอดก่อนดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ
พี่สวยเลยสวยพี่สวยสวยสวย
แม่งใครจะอยู่ตายกับพวกมึงอ่ะกูป่าลาบเลย
สวยพี่สวยสวย
ใครอยู่ก็อยู่กูไปอ่ะ
พี่ฉลาดกันแล้วเนี่ยพี่บอล
อ้าวรอเหี้ยอะไรโอ้โหมึงฟังนะมึงแยกกันเกินตอนแรกมันเกินแล้วมันแยกกันเกิน จากไอ้ตรงนั้นเล่นป้ายเขียว
จาก
กูโดนบ้างประกอบใหม่อะตอนเนี้ย
เออให้ผมช่วยไหมผมขัดได้นะ
คือเราทำศพกันไม่เฟี้ยวว่ะ เฮ้ยมีใครมารับกูป้าสวนสนุกมีใครมารับป้าสวนสนุก
สนุกยังไปไม่ได้พี่ตอนนี้มันวนอยู่พี่มันวนอยู่พี่
โอ้โหมันไม่มาหรอกมันไม่มาหรอกสวนสนุกคือแบบสะพานปลานะตรงปลายสะพานปลา
สะพานปลา
สะพานปลานะเว้ยมันคงจะเข้าไปหามึงอะ
พี่ว่าลอยฟูพี่ว่าลอย
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งรอไปถึงเดี๋ยวกู